โอ้โห นี่ค่ะ หน้าตาสวยมากนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ในคัสตาร์ดของเราเลยค่ะ ไหลลงไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ไหลลงไปเลยนะคะ เมื่อเราใส่ batter แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆวนนะคะ วนตัดฟองอากาศ ค่อยๆวนนะคะ อย่าเอาไม้ถึงน้ำคัสตาร์ดนะคะ เดี๋ยวไม่งั้น คัสตาร์ดกับเค้กก็จะ รวมกันค่ะ ค่อยๆวนเฉพาะข้างบนนะคะ ตัดฟองอากาศเฉพาะเนื้อเค้กนะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับการทำคัสตาร์ดนะคะ ก็คือเราอบด้วยการรองผ้านะคะ เราจะใช้น้ำ เราจะใช้ถาดนะคะ แล้วก็มีผ้าผืนหนึ่งนะคะ เราก็อันนี้คือน้ำร้อนนะคะ เราก็เทน้ำร้อน ลงไปในผ้าค่ะ ให้ผ้ามีความชุ่มๆหน่อยนะคะ นี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำคัสตาร์ด ไม่ต้องกระแทกนะคะ เอาไปวางเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ แค่ให้มีความชุ่มๆในผ้าก็พอนะคะ ไม่ให้ในเนื้อของคัสตาร์ดของเราที่อยู่ข้างล่างนะคะ ไหม้นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะ ถ้าเราไม่รองผ้าไม่รองน้ำคัสตาร์ด ที่อยู่ตรงนี้อาจจะไหม้ได้ค่ะ แล้วก็ ในการอบคัสตาร์ดก็ให้ใช้ไฟประมาณ 150 นะคะ เราก็เข้าเตาอบได้เลยค่ะ เราก็นำเข้าเตาอบเลยค่ะ เราใช้ไฟอยู่ที่ 150 องศานะคะ แล้วก็อบประมาณ 1 ชั่วโมงเต็มเลยค่ะ ผ่านมาแล้ว 1 ชั่วโมงค่ะ เรามาเช็คดูนะคะ เราจะใช้ไม้จิ้มฟันแหลมๆนะคะ เช็ค จิ้มไปตรงกลางเลยค่ะ จิ้มลงไป จนสุดไม้เลยนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็เช็คดู รู้สึกว่ายังแฉะๆอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ ถ้ายังไม่สุกนะคะ เราก็อบต่ออีกประมาณ 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราอบต่ออีก 10 นาทีค่ะ ตอนนี้ 1 ชั่วโมงกับอีก 10 นาทีนะคะ เรามาดูว่าขนมเราสุกหรือยัง ใช้ไม้จิ้มจิ้มไปตรงกลางเลยนะคะ ค่อยๆจิ้ม ดันลงไปจนสุดไม้เลย เสร็จแล้วก็ดึงขึ้นมา นี่ แล้วก็มาเช็คดู มันแห้งแล้วนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีความฉ่ำๆตรงปลายนะคะ เพราะว่าข้างล่างจะเป็นคัสตาร์ดนะคะ โอเคค่ะ เราจะนำออกจากเตาได้เลยค่ะ คาราเมลคัสตาร์ดเค้กนะคะ จะเป็นเค้กที่ทุกคนลุ้นนะคะ เวลาทำนะคะว่าจะร่วงหรือจะรอดนะคะ คุณแม่ก็ลุ้นเหมือนกันค่ะ เราก็เอาออกมาพักก่อนนะคะ พักให้เขามีความอุ่นๆก่อนนะคะ เราถึงจะเอาออกจากพิมพ์ได้ค่ะ แล้วก็พักไว้ประมาณสัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีนะคะ รอให้เขาอุ่นๆก่อนนะคะ แล้วเราถึงจะเอามาออกจาก ถ้วย มาลุ้นกันนะคะ นี่เวลาตอนที่เราแกะขนมออกจากพิมพ์ค่ะ เราก็เตรียม มีดบางๆนะคะ แล้วก็แซะ ข้างๆ แซะตรงนี้นะคะ ค่อยๆแซะนะคะ ค่อยๆแซะ หนึ่งรอบเลยนะคะ แซะเสร็จเรียบร้อย เราก็ ใช้จานนะคะ ปิดตรงนี้ เสร็จแล้วก็พลิกกลับมา นี่ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึง แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆยกขึ้นมา โอ้โห นี่ค่ะ หน้าตาสวยมาก นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ สวยมากค่ะ ตักขึ้นมานะคะ เอาวางตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เมนูคาราเมลคัสตาร์ดเค้กค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยมาก และเป็นเมนูที่ทำแล้วมีความลุ้นนะคะ ลุ้นตอนที่เอาพิมพ์ออกค่ะว่าจะดีหรือไม่ดี จะรอดหรือว่าร่วงนะคะ นี่ค่ะ สูตรอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ สามารถที่จะเข้าไปทำกันได้เลยค่ะ มือใหม่ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ดูคลิปให้ครบนะคะ จะได้ไม่พลาดในการทำค่ะ